อ้าวเจ้าโอเลนโอ้โหนี่มันคุ้นมาก ใช่ครับ นี่คือเจ้าโอเลนอย่างที่บอกไป แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มีความแตกต่างจาก mod อื่นๆมากเลยนะฮะ ถามว่ามันต่างตรงไหนพี่ มันก็เหมือนเดิมเนี่ย มันก็ตัวสีส้มๆเหมือนกัน mod ก็เหมือนกัน ใส่เสื้อโค้ทก็ดัดแปลงนิดหน่อยไม่ใช่หรอ ไม่ครับ มันมีอะไรต่างกว่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าไอคอนเนี่ยเห็นไหมสวยมากเลยนะท่านผู้ชม แต่ก็อะไรต่างๆ โอ้โหเจ้าแบ็ค <laughs> มันมีความน่ากลัวขึ้นมาก โอ้โห แล้วกดคลิกปุ๊บเปลี่ยนด้วย ความพัฒนาขนาดนี้ท่านผู้ชม เจ้า mod นี้นะครับทำโดยคุณเนโคบอยเฟน ผมพูดชื่อถูกหรือเปล่าแต่ว่าคือคุณนี่แป๊บหนึ่ง
Nienka BF.
โอเคจบกันไป <laughs> เนียนโคบอยเฟนนะครับ ไม่ใช่เบียร์ใช่ครับ คุณคุ้นชื่อกันหรือเปล่าผมว่าคนที่เล่น Sprunki ทุกคนเนี่ย น่าจะคุ้นชื่ออันนี้มากเลย เพราะว่าคนนี้นะครับ <laughs> คือคนที่สร้าง Sprunki คนแรกในโลก และเขาคือคนไทยด้วยโอ้เขากลับมาแล้วครับ <laughs> กลับมาแล้วกับ mod ที่ชื่อว่าชัวทริกกูดเอาอีกแล้วเอา <laughs> ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
Chaotic good.
แค่ทริกกูด วุ่นวาย <laughs> อะไรเนี่ยภาษาอังกฤษเราทำไมมันแย่ขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่า mod ใหม่หรือว่า mod อื่นนะ เพราะว่าเขาก็คือคนสร้าง Sprunki นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าเขาเลยมาสร้างเวอร์ชันใหม่ ซึ่งมีเรื่องที่น่าเศร้าจะมาบอกกันนะครับ ว่าทำไมถึงเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะ คือคุณเนียนโคบอยเฟนนะท่านผู้ชมเขาโดนแฮ็กนะฮะ โดนแฮ็กโดยแฮกเกอร์ต่างชาติน่าจะต่างชาติแน่นอนคนไทยน่าจะไม่ทำกันแบบนี้ <laughs> ซึ่งต่างชาติเนี่ยเห็นว่า Sprunki เนี่ยมันโด่งดังมากๆนะฮะ ก็เลยแบบแฮ็กคุณเนียนโคบอยเฟนไป มันเป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Sprunki เนี่ยเขาจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวลับหรือว่าอะไรก็ตามนะท่านผู้ชม แต่ว่าขอเสียใจกับคุณเนี่ยโคด้วยนะครับที่โดนแฮ็กไปแล้วก็ไม่มีไฟล์สำรองอ๋อลืมบอกไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน้องอายุแค่15เอง <laughs> สร้างเกมที่โด่งดังไปทั่วโลกผมภูมิใจกับเขามากๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เรามาดู mod ปัจจุบันกันดีกว่าท่านผู้ชมนะครับว่าคุณเนโคบอยเฟนที่เขาทำมาใหม่เนี่ยจะมีอะไรบ้างล่าสุดเนี่ยเห็นกระป๋อง Robux ของ Roblox ใช่เลยนี่ Roblox แน่นอน <laughs> นี่มันเป็นกระป๋องที่โอ้โหยุคโบราณมากเลยนะ โอ้โอ้แล้วดูตัวแต่ อ๋อนี่ปกติ <laughs> ปกติมากเลย เริ่มเลยครับ เริ่มมีปาก นี่มีพีโดคิโอหรือไง Holy Sprunki อ่ะนี่ยิ้มอุ้ยนี่น่ากลัวอันนี้น่ากลัวโอ้ยอันนี้ไม่มีปากอันนี้เบื่อแล้ว <laughs> อันนี้น่าใส่ให้ตัว Gray นะเข้ากันดีอ่ะเราไปดูดีกว่าท่านผู้ชม ตัวแรกจากเจ้าโอเลนแล้วก็มีตัวพิเศษ เดี๋ยวตัวพิเศษเนี่ยเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันท่านผู้ชมนะครับ จะได้แยกกันไปไม่สับสนเนาะแต่ก่อนจะไปดูเจ้าโอเลนนะครับร้านพี่ประกอบนะครับร้าน Roblox ชื่อดังลิงก์ใต้คลิปได้เลยขอนิดนึง <laughs> ไปลุยเลยครับฮอริ Sprunki อย่างที่เห็นไปดนตรีใหม่ด้วยผมชอบมาก ไปใส่เจ้าเรดดี้ผมไม่รู้นะชื่อยังเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ฟังเรดดี้โอ้ท่านผู้ชมดูไอคอนตรงนี้เนี่ยเป็นรูป Sprunki แบบ หูฟังโหทำมาแบบ คือไอเดียเขาดีมากๆจริงๆนะ <laughs> คือสวยมากเลยท่านผู้ชมไอ้นี่มีปิดปากมีปิดหูฟังแล้วก็มีกากบาททิ้งเจ้าเลดดี้กับเจ้าโอเลน ก็เรียกได้ว่ามันคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะเลดดี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นชาวร็อก ก็คุมธีมกับความโกรธเกรี้ยวของเขาดีนะครับโอเลนก็เป็นคนชิวๆนะครับน่ารักดีมีแป๊บหนึ่งนะมีหางแบบมีกระแสไฟฟ้าด้วยอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย น่าจะเป็นเด็กเรียนนะครับตาแบบนี้ ใส่เสื้อทุยเสื้อเชิ้ตมันเชื่ออะไรเล่าเสื้อเชิ้ตนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เสื้อเชิ้ตเสื้อแบบเขาเรียกว่ามันจะมี ชื่ออะไรนะเป็นของจีนน่ะและข้างล่างจะมีกระเป๋านะครับแล้วก็มีตาที่รู้สึกว่าตั้งใจเรียนมากเลยนะครับยิ้มหวานน่าจะไม่เป็นอันตรายกับใครนะครับเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะฮะ ไปนี่คือหัวใจ robot <laughs> robot เจ้าตัวโอ้ one two three let's go อ่าฮะถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชม robot ก็คือ เจ้าตัวกรานโหนสร้างขึ้นมาโอ้เท่ขึ้นนะ <laughs> เท่ขึ้นมากหัวใจตรงกลางก็ยังเด้งๆโอ้โห รายละเอียดถือว่าเก็บครบสวรรค์โกโอ้ <laughs> โอ้ อันนี้ต่างจาก Sprunki เลย โอ้โหเหมือนเป็นมนุษย์มากขึ้นนะท่านผู้ชมแต่ว่ายังก็ทุยลิ้นเป็นอะไรวันนี้ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งสปีชีส์ใหม่นะท่านผู้ชม <laughs> คงจะไม่ใช่มนุษย์แน่นอนมนุษย์คงจะไม่มีเถาวัลย์อะไรออกมาน่ารักมากตัวนี้คือเจ้า Gray อ่ะใส่เจ้า Gray มาหน่อยโอ้ซิมใครครับเนี่ย โอ้ทำไมเจ้า Gray ดูแบบ ดูมีเล่ห์เหลี่ยมมากเลยเวอร์ชันนี้ <laughs> เดี๋ยว โอ้โห Gray นิสัยคนละขั้วกับ original เลยท่านผู้ชม original เนี่ยเป็นคนนิ่งๆนะ Gray ร่างนี้แบบ มียาไหม <laughs> ผมขอเสพหน่อยทรงนี้เลย โอ้โห พี่ติดยาเนี่ย Gray โอ้โห bad boy เจาะหูซะด้วยป๊อกแป๊กแป๊กมาหน่อยมาเอาชุดไปไหนพี่อันนี้อะไรอะเหงื่อหรือว่าเนื้องอก <laughs> อะไรเนี่ย เสื้อไปไหนเนี่ยสรุปอ่ะช่างมัน <laughs> เดี๋ยวการโนด โอ้ยเหมือน เวอร์ชันนี้ท่านผู้ชม เจ้าสปันเกตท่านผู้ชมเนี่ย คนนี้คือใช่เลยท่านผู้ชม โอ้หน้าตาแบบนี้มีปลั๊กด้วยหรือเปล่าตรงนี้เป็นปลั๊กใช่ไหมปลั๊กเสียบอะไรอะใส่แล้วเสียบแล้วจะเป็นไอรอนแมนหรือเปล่าเขาเป็นนักประดิษฐ์นะผู้ชมก็ไม่แปลกที่จะใส่แล้วจะเป็นไอรอนแมนนะครับกินกัดการ์ด <laughs> อันนี้นะโอ้ยอันนี้ทำออกมาอุ้ย ทำออกมาได้สื่อสุดๆเพราะว่าจริงๆกรีดการ์ดก็คือเป็นคนบ้าใช่เลยนี่คนบ้าแน่นอนโอ้มีความเก็บรายละเอียดเล็กน้อยในเรื่องของกระดูกเขาเรียกว่ากระดูกไหปลาร้าแล้วก็มีโครงหน้าอกท่านผู้ชมนะครับที่แบบดูเหมือนผอมแห้งแรงน้อยเสพมาใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมติดเสพสองคนและเจ้า Gray กับเจ้ากิดเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย I am Grim Phone Grim Phone แปลว่าอะไรอะ ฉันคือ Grim Phone กินโทรศัพท์ LL แป๊บหนึ่งเลยแป๊บหนึ่งเลยผมพลาดไม่ได้ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้เข้มขนาดนั้นยังไม่ได้ตึงขนาดนั้นเคร่งขรึมเหรอ แล้ว phone ล่ะ phone คืออะไร phone คืออะไรโทรศัพท์ที่น่ากลัว ฉันคือโทรศัพท์ที่น่ากลัวเหรอ ฉันเป็นโทรศัพท์ที่เลวร้าย อะไร <laughs> ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมผมแปลไม่ออกมันคืออะไรเนี่ยโทรศัพท์ที่เลวร้ายโอ้ยแกเลิกกิดการ์ดโอ้โหนี่มีปิดหน้ากากด้วยเหรอเพิ่งเห็นนึกว่าปากตอนแรก <laughs> นี่แกไปติดพิษสุนัขบ้าอะ โอ้ยเวอร์ชันนี้ถือว่าระดมไอเดียดีท่านผู้ชมแปลกใหม่ดีโอ้ What น่ารักชะมัดเลย <laughs> มันต่างจากเจ้าตัวอื่นเลยฮะตัวนี้น้องสกาย มีมอไม่มีประวัติให้อ่านแฮะน้องสกายน่ารักมากดวงอาทิตย์ โอ้ โหเดี๋ยว โอ้ โอ้ อะ โอ้ดีมากดีมากรวมหน่อย โอ้ เดี๋ยวเติมจังหวะเอาผมลืมฟังเจ้าตัวนี้ไปท่านผู้ชมเมื่อกี้โทษทีกำลังรีวิวอะไรอื่นๆเพลินไปหน่อย เอาละเราใส่จังหวะท่านผู้ชม โอ้ โอ้โห โอ้เพลงใช้ได้ <laughs> ตัวนี้ยังไม่ค่อยเข้านะ เอาออกก่อนอ่ะ 2 3 let's go ใช้ได้ท่านผู้ชมจังหวะแปลกๆนิดนึงท่านผู้ชมแต่ว่ารับได้มากคือดนตรีเมโลดี้คือ โอ้โหสุดๆอะเมโลดี้มันดีมากๆท่านผู้ชมโอ๊ยกระแทกไมค์โทษมันไปหน่อย <laughs> เมโลดี้คือมันสุดๆรวมใหม่ โอ้โห จริงๆแล้วนะครับเจ้าสกายเนี่ยจังหวะไม่เข้ากับน้องดวงอาทิตย์นะเดี๋ยวดวงอาทิตย์โกรธ <laughs> อย่าโกรธโอ้คนนี้ก็โกรธโอ้ลืมสังเกตเลยเวลาเราปิดเสียงเขาท่านผู้ชมเขาโกรธหมดเลยนะ เจ้า Gray ก็โกรธอันนี้คือเศร้าโอเลนก็คือเฉยๆโอ้อะไรเนี่ยอย่าโกรธกันเลยนะ เดี๋ยวหายโกรธแล้วสกายเนี่ยรู้สึกว่าไม่เข้ากับเจ้าดวงอาทิตย์นะมันค่อมจังหวะกันเพราะฉะนั้นเอาเจ้าม่วงมาดูหน่อยนะครับ โอ้ อ๋อ โอ้ อะฟู เป็นมังกรเหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรซาตานอยู่ด้านบนหรือเปล่ารวมกันหน่อยฟังสิ โอ้โห อ่ะฮะ ใช้ได้เลยท่านผู้ชม มีตัวไหนไม่เข้า เอาเจ้าถาวันโกออก โอ้ โอ้ โอ้โห อ๋อ โอ้โหโอ้โห มัน feel เปียโนโซโล่ท่านผู้ชมไอเนี้ย ดูความรัว ใครอยู่บนหัวพี่ด้วยเนี่ย อ่ะรวมกันหน่อย นะครับว่าจะเป็นยังไงโอ้โหดูกันโซโล่รวมครับ โอ้โห โอ้เข้ามากเข้ามาก โอ้โห ไม่มีอะไรตีแล้วท่านผู้ชม โหมันเข้ามาก เอาแล้วครับไม่มีตัวไหนเอาออกได้แล้วครับตอนนี้คือมันเข้ากันหมดเลยนะ <laughs> ทำไงดีล่ะทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะผู้ชมเอาตัวกองออกก่อน ฟังตัวอื่นก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปยาวคือมันเข้ากันเกินนะเมื่อกี้โอ้ ปิกาจูอ่ะไม่น่าใช่ใช่ครับปิกาจูแน่นอนหางดำๆอย่างนี้ <laughs> reference เขาเรียกว่า inspiration จากปิกาจูแน่นอน โอ้ใช้ได้แล้วผู้ชมไม่แย่ว่าจุแน่เพอ โอ้ โห ไม่ใช่กีตาร์ด้วยนะเนี่ย เป็นเครื่องดนตรีจากจีนน่ะ <laughs> ใช่ ไม่ใช่กีตาร์นะอันนี้ โอ้หน้าตาก็จีนแบบเซี่ยงไฮ้สุดๆ <laughs> นายอำเภอเซี่ยงไฮ้มีนายอำเภอด้วยไม่น่านะผมว่า robot มาเป็นดนตรีให้ฟังหน่อยนะครับ
Come on, just sing along with us, it's now fun o'clock.
อ๋อ โอ
Hello there, would you like to join all of your new best friends?
้ โอ
Come on, just sing along with us, it's now fun o'clock.
้ อ่ะฮะเดี๋ยวขอฟังหน่อยนะ
Hello there, would you like to join all of your new best friends? Come on, just sing along with us, it's now fun o'clock.
เข้ามาสิมา ร้องเพลงกับพวกเรา มากับ เวลา ที่สนุกมาก
Hello there, would you like to join all of your new best friends? Come on, just sing along with us, it's now fun o'clock.
อ่ะฮะ เพื่อจะแบบ เป็นเขาเรียกว่า
Hello there, would you like to join all of your new best friends?
หาเพื่อนที่ ดีที่สุดแบบขั้นสุด
Come on, just sing along with us, it's now fun o'clock.
ในการร้อง เพลงอย่างสนุกสนาน โอ้
Hello there, would you like to join all of your new best friends?
อ่าฮะ
Come on, just sing along with us, it's now fun o'clock.
โอ้ดีดีดีอันนี้ก็ออกไม่ได้
Hello there, would you like to join all of your new best friends?
และตัวที่ผม อยากรู้ที่สุด Wanda โอ้
1, 2, 3, it's up to you.
โอ้โอ้ โอ้
1, 2, 3,
เฮ้ย
1, 2, 3.
เอา It's up to you เอาล่ะมันเป็นเรื่องของคุณ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ อ่าฮะ และรวมกันหน่อยท่านผู้ชม โอ้โอ้ดีมากเลยท่านผู้ชม one two three let's go โอ้ ดีเกินไปท่านผู้ชมเอาละดีเกินไปท่านผู้ชมอ่ะ เพิ่มพิงกี้ มา โอ้ นี่ตัวในโซนิกใช่ไหมเนี่ย คนที่หลงรักโซนิกคุ้นๆนะขายมากน่าจะเป็น inspiration เหมือนปิกาจูแหละ <laughs> ใช่เลย โอ้ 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 one two three let's go อ่ะฮะ <laughs> เติมจังหวะ one two three let's go โอ้โห <laughs> ตัวสุดท้ายเจ้าแบ็ค โอ้ jump scare jump scare jump scare <laughs> jump scare แล้ว คุณพร้อมหรือยังที่มาใน nightmare ที่โหดร้ายโอ้โหตาปิดหมดทุกคน <laughs> ว้าว epic ครับ epic มากโอ้ชอบชอบมาครับ เปิดอกเหมือนเดิม เหมือน original โอ้กองโอ้ยรู้สึกว่าเคาะตรงจังหวะมากขึ้นหรือเปล่าโอ้ ใช่ครับท่านผู้ชมไม่มีอันนี้ไม่มีข้อตีเลยนะเมื่อกี้มีตีนิดหน่อยฟังต่อ อ่ะฮะ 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 one two three กองชุดเราประมาณนี้ไป ใส่จังหวะใส่จังหวะมาหน่อย โอ้โห อือหือ โอ้ อือหือจริงๆเจ้าตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่นะครับในหมวดหมู่ของกองชุด ทวันโกล่ะทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้น มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าแบ็คทำอะไรลงไปกับเจ้าทวันโกเนี่ยฮะ อ่ะฟังหน่อย แล้วก็เสียเจ้า Gray ปอกปอกแป๊กแป๊กทวันโก โอ้โห <laughs> โอ้ เฮ้ย ดูต้องชม โอ้เจ้า Gray เจ้า Gray แบบบุคลิกคือคนละขั้วกับ original เลยนะปอกปอกแป๊กแป๊ก ถังทิ่มเข้าไปในหัวแล้วครับพี่ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ร้องไห้แล้วชมน่ายังไม่เสียชีวิต โอ้ อะไรบินเนียนไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอ้ และรวมกันหน่อยนะครับเซตแรก โอ้ <laughs> กองเดือนมาก เอาละเรามาเพิ่ม เมโลดี้กันหน่อย one two three let's go โอ้ โอ้ เมโลดี้สายลูดชอบมากครับ กิจการ์ดเราอย่าพลาดกันนะครับ อ่ะฮะ กิจการ์ดมาทีหนึ่งแล้วก็หายยาว แล้วก็มาอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ เสริมเมโลดี้เข้าไปเพิ่มโนทิสโอ้โหกลายเป็นใครไปแล้วเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย โดนที่ทำไมเปลี่ยนไปเป็นคนล่ะ โอ้ อะฮะฮู้ และ one two three let's โอ้โอ้ โอ้ เป็นโซโล่เปียโนเหมือนเดิมนะผู้ชมเขียวช่วยด้วยใครอะช่วยใคร ทำไมเจ้าแบ็คถึงมาอยู่ในตัวต้นไม้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแน่โดนที่ก็ยังเปลี่ยนไปขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไซมอนกันต่อผมสนใจเจ้า Wanda แล้วผู้ชมว่าจะเป็นไงไซมอนปิกาจู โอ้ โอ้ โอ้โหดี ดีมาก และ one two three let's go ดวงอาทิตย์เนี่ยเอาออกได้อยู่นะ ประมาณนี้ และเรามาใส่ตัวเพิ่มอย่างเจ้านายอำเภอ ว่าชู โอ้เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหน้าจอมันดับเอง What มากันต่อ <laughs> เมื่อกี้หลุดไปโอ้เดี๋ยวอ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> พี่ กินเข้าไปทำไมอ่ะกีตาร์จีนมันกินไม่ได้รู้ไหมเนี่ยมากินผักบุ้งจีนกับเราดีกว่า ฮะประมาณนี้ <laughs> อะไรเนี่ยมันน่ากลัวอยู่นะ เสริมเจ้าต้นไม้มาหน่อยแล้วกันผมชอบ จังหวะอาจจะไม่ค่อยเข้ากันหรือเปล่า มีจังหวะไม่เข้ากันครับ งั้นเอาเจ้าต้นไม้แล้วกันผมชอบกว่า มาครับเนื้อเพลง โอ้กดผิดขอโทษ อยากฟังเขาเดียวๆ one two three let's go ทุกคนตาย ทุกคน ตายทุกคนติดเชื้ออะไรนะ โอ้อ่านไม่ทันเลยอ่ะ <laughs> ฮะ จิมคือใครอ่ะจิมคือใคร จิมคือเจ้า Gray หรือเปล่าไม่ใช่สิจิมคือใคร <laughs> ประมาณนี้ท่านผู้ชม เป็นเนื้อเพลงนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามี save พวกเรา save อะไรนะ คือจิมเนี่ย จิมน่าจะเป็นเจ้าแบ็คหรือเปล่าใช่ไหมเจ้าแบ็คเนี่ยโกรธมาก เจ้าแบ็คเนี่ยโกรธมาก อ่าฮะ อ่าฮะ ขอต้องการใครสักคนหนึ่ง save เขานะครับ ก็คือเจ้าจิมที่เขาบอกน่าจะเป็นเจ้าแบ็คนะฮะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับถ้าจิมโกรธเจ้าแบ็คโกรธทุกคนกำลังจะตายโอ้ เฮ้ย Wenda โอ้ เสียงยังน่ารักเหมือนเดิม <laughs> ทำไมฟองขึ้นปากล่ะ อ๋อ เอาออกก่อนเลย <laughs> กรีดอะไรลูกพี่คุณผู้หญิงใจเย็นๆนะครับ ไม่ฟังที่พูดกันเลยหรือไงเจวิน มาเคลียร์กับ คู่ร้องตัวเองเลย เจวินบอก ผมมีไม้กางเขนเนี่ยผมสู้ก็ยังสู้ไม่ได้ตอนนี้อ้าวสวยแล้วเจวิน <laughs> ไม้กางเขนไปตีพิงกี้ก็ได้แล้ว ตายแน่ โอ้แต่เข้ากันด้วยนะ <laughs> ฟังไปฟังมาก็โอเคแล้วใส่เมโลดี้ผมชอบใส่กลอง one two three let's go เฮ้ยมันใช้ได้นะ ตัวสุดท้ายเจ้าแบ็ค เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เขย่าเอาออกเลยเขย่าอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับเรามาใส่ตัวที่ผมชอบมันดีกว่าตัวแรกนายอำเภอเนี่ยโอเคนะไซมอนใส่เข้ามา อันนี้ไม่เข้าต้นไม้ผมลืมไป เจ้าม่วงมา เอาคำพูดมา เอากองชุดมา one two three let's go อันนี้เป็นกองเบาๆท่านผู้ชมแต่ถ้ากองหนักๆก็ต้องสองตัวนี้ <laughs> อ่าฮะ Wenda มาตัวท้าย โอ้โหใช้ได้เลยครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เวอร์ชันอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับเล่นตามกันได้เลยนะฮะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเย็นนี้ขอทุกคนนะครับกินข้าวอย่างอร่อยนะครับ See you ครับผม